ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ในส่วนวันนี้เราก็จะมาสอนเพิ่มยอดแชร์ใน TikTok ของเรากันนั่นเอง และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามกันได้นะคะ โดยวันนี้นะคะเราก็จะมาทดลองผ่านเว็บไซต์ ที่เราได้มีการใช้งานกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนั่นเองสำหรับใครที่จะเข้ามาทำตามนะคะ ก็แนะนำให้เปิดโพสต์เป็นสาธารณะกันทั้งหมดก่อนเลยนะคะ และขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เรามา search คำว่า เค เอ็ม Social กันนะคะ ค่ะแล้วเมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็ให้กดสมัครใช้งานกันได้เลย จากนั้นก็ให้เรามากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ตามช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลย และเมื่อเราสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่เราได้ทดลองใช้งาน เราจะมาแนะนำเพื่อนๆกันนั่นเอง และในส่วนของด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่ TikTok กันได้เลย จากนั้นก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ ในส่วนบริการนะคะ เราจะเลือกบริการอะไร เราก็สามารถดู rate ราคา การรับประกันความเร็วต่างๆ ที่แจ้งเราไว้ได้นั่นเองนะคะ และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็ไปที่หน้า TikTok ของเรากัน จากนั้นเมื่อเลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการเพิ่มยอดแชร์เรียบร้อยแล้ว ก็ให้กด Copy ลิงก์ไปที่ด้านบน และนำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการเพิ่มยอดแชร์เท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปได้เลย อย่างวันนี้เราจะเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันนะคะ ค่าเวลาเฉลี่ยก็อยู่ที่สองชั่วโมงห้าสิบเอ็ดนาที ค่าใช้จ่ายก็ยังไม่ถึงหนึ่งบาทกันเลย จากนั้นก็ให้ทำการกดสั่งซื้อกันไปได้เลย ค่ะ แล้วเมื่อกดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลย และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ และเมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินงานอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นเข้าบริการบริการต่างๆ แล้วก็ลิงก์ที่เราได้กดทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนหมายเลขด้านบนนะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานใหม่นะคะ หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็สามารถคลิกไปเติมเงินกันได้เลย และเมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมี สาม ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกอ่านวิธีการใช้งาน แล้วก็กดทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะ แล้วเกิดปัญหาติดขัดอะไร ก็สามารถคลิกไปติดต่อแอดมินกันได้ที่ปุ่มด้านข้างเลยนะคะ และเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ ให้เราเลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครที่ต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เราใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วก็กดส่งตั๋วกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ต้องการติดต่อกับแอดมินโดยตรงนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ LINE แอดด้านบน เพื่อคุยกับแอดมินกันได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนั่นเอง และสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะ แล้วเกิดอยากแนะนำให้เพื่อนๆ ได้มาลองใช้เว็บไซต์ดีๆกันด้วย ก็สามารถคลิกไปที่ปุ่มแนะนำเพื่อนนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดคัดลอกลิงก์แล้วก็กดส่งไปให้เพื่อนๆได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่มียอดสะสมครบ ห้าร้อย บาท ก็จะสามารถปลดล็อกไปดูซีรีส์หนังซีนกันฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขจากทางเว็บไซต์ ก็สามารถคลิกมาเลือกรับชมกันฟรีได้เลยนะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากัน จากนั้นนะคะก็ให้เราทำการรีหน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดแชร์กันได้เลย ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเรานะคะ ก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หากยอดขึ้นเกินนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ทางเว็บไซต์ก็อาจจะใจดี แถมให้เราด้วยนั่นเองนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ มาลองสมัครใช้งานมาดูบริการกันได้นะคะ และวันนี้ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ